เที่ยววนอุทยานเขากระโดง สะพานแขวนลาวา อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ มีปากปล่องภูเขาไฟที่ดับสนิทแล้ว รอยพระพุทธบาทจำลองและมีพระสุภัทรบพิตร พระพุทธรูปองค์ใหญ่ บันไดนาคราช สวัสดีค่ะ วันนี้มาเที่ยวเขากระโดงจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ มาดูกันค่ะว่าความสูงจะขนาดไหน เดินขึ้นด้วยนะคะ ชื่นชมธรรมชาติระหว่างทาง สะพานพิสูจน์ศรัทธาสาธุชนหรือบันไดนาคราชนะคะ สร้างขึ้นเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสิบสอง เพื่อเป็นทางเดินขึ้นไปสักการะบูชาพระสุภัทรบพิตร ซึ่งตั้งอยู่บนยอดเขากระโดง มีจำนวนทั้งหมด สองร้อยเก้าสิบเจ็ด ขั้นนะคะ มีชมการละเล่นพื้นบ้าน ในงานประเพณีขึ้นเขากระโดงวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนห้า และร่วมทำบุญงานประกวดกวนข้าวทิพย์ตักบาตรเทโวโรหณะ ในช่วงวันก่อนออกพรรษาด้วยค่ะ ทุกปีเลยนะคะ ใครที่มาบุรีรัมย์ควรจะแวะมาเที่ยวค่ะ เพราะว่าอยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองนะคะ สามารถชมวิวมุมสูงของจังหวัดบุรีรัมย์ได้อีกด้วย ภูเขาไฟกระโดงนับเป็นภูเขาไฟที่ดับสนิทมาแล้วหลายพันปีค่ะ และเป็นหนึ่งในหกลูกของภูเขาไฟในบุรีรัมย์ ทั้งยังเป็นภูเขาไฟที่มีสภาพปากปล่องสมบูรณ์ ปัจจุบันได้มีการบูรณะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัด โดยในแต่ละปีจะมีประชาชนและนักท่องเที่ยวเดินทางขึ้นไปกราบไหว้ ขอพรพระสุภัทรบพิตรและชมปากปล่องภูเขาไฟเป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะฤดูหนาวจะมีนักท่องเที่ยวมากเป็นพิเศษ การขึ้นสามารถ ขับรถขึ้นได้ด้วยนะคะ หรือเดินขึ้นก็ได้ค่ะ ตรงบันไดนาคราชที่เรากำลังเดินอยู่นี้นะคะ ความสูงชันก็จะมีแต่ก็มีความสนุกสนานได้รสชาติไปอีกแบบนะคะ เริ่มมองเห็นวิวทิวทัศน์ข้างล่างแล้วนะคะ ตัวเมืองบุรีรัมย์ ใกล้จะถึงแล้วค่ะ โอเค ขึ้นมาถึงแล้วนะคะ ที่เห็นขาวๆด้านหน้านู้นคือ รอยพระพุทธบาทจำลองค่ะ ข้างบนก็จะมีร้านกาแฟร้านอาหารและขายของที่ระลึกด้วยนะคะ เดี๋ยวเข้าชม พระพุทธบาทจำลองดีกว่าค่ะ ข้างในมีอะไรบ้าง นี่ค่ะรอยพระพุทธบาทนะคะ จากจุดนี้ก็สามารถมองเห็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่ค่ะ ไปสักการะพระพุทธรูปกันดีกว่าค่ะ แล้วก็สามารถชมวิวเมืองบุรีรัมย์ได้เป็นลานกว้างเลยนะคะ พื้นที่กว้างขวาง พระสุภัทรบพิตรมีหน้าตักกว้าง สิบสอง เมตร ฐานกว้าง สิบสี่ เมตร ความสูงจากฐานถึงยอดเศียร ยี่สิบสี่ เมตร บนความสูงของระดับน้ำทะเลปานกลางคือ สองร้อยหกสิบห้า เมตรค่ะ เป็นพระพุทธรูปปางสมาธิก่ออิฐถือปูนสร้างอยู่บนยอดเขากระโดงที่เรียกว่าเขาชายหรือพนมเปรอะ เป็นภูเขาไฟที่ระเบิดเมื่อประมาณ เก้าแสน ปีมาแล้ว องค์พระหันพระพักตร์ไปทางทิศเหนือ ระหว่างทางก็บรรยากาศร่มรื่นนะคะ สัตว์เล็กสัตว์น้อยนานาพันธุ์ค่ะ และมีนกเสียงนกร้องนะคะ ถึงแล้วค่ะสะพานแขวนลาวา ด้านโน้นเป็นห้องน้ำสะอาดค่ะ สำหรับผู้ที่มากับครอบครัวหรือคู่รักก็สามารถนำแม่กุญแจสีสันต่างๆไปคล้องไว้กับลวดสลิงบนสะพานแขวนลาวาได้ค่ะ ซึ่งทางวนอุทยานจัดทำขึ้นให้พร้อมกับอธิษฐานให้ความรักยืนยาวสมหวังตามความเชื่อนะคะ ความเชื่อในตำนานความรักแท้ของท้าวปาจิตโอรสแห่งนครธมกับนางอรพิมหญิงสาวชาวนาที่พลัดพรากจากกันต้องฝ่าฟันอุปสรรค นานถึงเจ็ดปีจึงได้กลับมาครองรักกัน ที่นี่สะพานแขวนของเขากระโดงนะคะ ปล่องภูเขาไฟค่ะ เป็นภูเขาไฟกลางเมืองบุรีรัมย์นะคะ และจัดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวของเมืองบุรีรัมย์นี้นะคะ